แม่นบ่
กินแม่เลย
แต่เอิ้นไข่หยังไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
โอ้ โอ้ยจริงกู ไหนว่าจริงกู
อุบล
ไปตัดออกเนาะอุบลของเจ้านะของเจ้านะข้อยบ่เอาใส่ก็ได้ นี่ทุกคน นี่คือขัวข้ามแม่น้ำของ ที่ทุกคนข้ามไปมุก ข้ามไปมุกหรือว่าข้ามไปนั่นไปนี่เราก็ข้ามไปนี่แหละข้ามไปแคมป์ของเนาะ นี่ เบิ่ง โอเคสบายดีทุกคนมื้อนี้เราพามา นี่พาเบิ่งกองขัว เพื่อผู้ใดอยากเห็นกองขัวนี่ มื้อนี้เจอกันอีกแล้วเราพามาเล่นกองขัว บรรยากาศ ห้อมน้อง ห้อมน้อง เดี๋ยวเราสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะ บรรยากาศของขัว นี่บรรยากาศของขัวอยู่ เป็นสวนที่คนเขามักเข้ามาเล่น นี่ บรรยากาศสุดยอดเลย ชื่อแนวใดนี่
ฮะ
ชื่อแนวใด
อันคนข่าว
โอ้จักเดือนแล้วนี่
คนข่าวบ่
นี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
เอา งามเนาะ
คนข่าวสาวนาแก่เด้นี่
สาวนาแก่บ่
สาวนาแก่เด้นี่
<laughs> นี่บรรยากาศ เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศรวมๆ คนกำลังมาหลาย เดี๋ยวเราไปเลือกเบิ่งเมนูก่อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งเมนูกันนะทุกคน
มาสั่งอาหาร
<laughs> สั่งอาหารสั่งอาหารก่อน
หาได้เลย
เอาอย่างดีวะ เบิ่ง ผู้หญิงสองคนน่ะมาสั่งกินนี่ไหมล่ะ
เราสั่งเหลาป่า
อันนี้บ่ได้สั่งวะ
บ่อันนี้เป็นจิ้มไม่สองคนอย่างเลย
เอาไข่ลูกใน4หน่วย
มัมอย่างเบิ่ง
4หน่วย ซื้อห่านแนวใดวะ ซื้อห่านแนวใดเนี่ย
คนน้อย
ห่านคนน้อย เห็นว่าทุกคน
จะได้ของปิ้งจีนจ้า
อย่าลืมผู้ใดคนไทยฝั่ง ขามมาเที่ยวมาอุดหนุนได้เลย เอาอย่างอีกเนาะงงเลย
ว้าวไม่ไงตัวนี้ มาแล้วยังหนอกุ้งมั้ย โอ้ยอันนี้ ยาวฝนข้าวข้าวหวานกับปลาไหลเต็ม
อุ่นให้ในเด้อนี่ สี่ห้าพัน อันนี้ยังนี่ <laughs> เอาลูกซีนเนาะ ไปเสิร์ฟอยู่โต๊ะเลยเด้อกับลูกซีนเอ้ยกับไข่ลูก บรรยากาศโคตรดีเลย
เวลามึงแซ่ใส่เฟซแล้วมันเห็น
ตักชอบก่อน
ทุกคนเฮาสีพามาเบิ่งขัวข้ามแม่น้ำโขง ข่อยตกคลองนี่ตายเลย นี่ทุกคน นี่คือขัวขาแม่น้ำคลอง ที่ทุกคนขามไปหมุก หรือว่าขามไปนั่นไปนี่เฮาก็ขามไปนี่แหละขามไปแคมคลองเนาะ นี่คนกำลังขนเครื่อง ขนของไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง แม่ แบบบ่จริงจังเนาะ บาง 2-3 เดือนหลังน่ะ ก่อนข่อยสิมาเรื่องกับ ป้าน้อยข่อยไปลินพุ่นแหละ ไปลินอยู่สนพู ข่อยไปอะนะ ไปกินซินดาดอยู่ฝั่งนั่นแหละ อยู่ห้านนั่นนะฝั่งนี้ บ่ข่อยบ่เอาคลิปเจ้าก็ได้ ข่อยบ่เอาคลิปเจ้าก็ได้ เป็นอะไร ข่อยตัดออกก็ได้ของเจ้านะข่อยบ่เอาใส่ก็ได้ โอเคทุกคน เอาสิมารีวิวอาหาร
กูใส่ส้นสูงมาเลย อี เลขสิออกอีกบ่นี่
อย่าลืมมากินไร ของขัว
มื้อนี้เลขออก
ปกติเองอยากเฮ็ดคลิปแบบ เฮ็ดเฮานั่งกินอยู่เพิ่นอ้ายย่างย่างเข้ามาแล้วเฮ็ด เฮ็ดแบบสอบถามอิหยังอะ แบบเราบ่แบบเจอแบบคือ
เอาสิกินให้มันเบิด50ไม้ ซาเลนเฮามื้อนี้ มีคนจ่ายให้ เบิดแล้วมาที่สองเลย
แซ่บแต่มื้อนี้เราปั่น
เนาะ กูว่าแซ่บกูอิ่มเลย
ไม้ที่สองแล้วมาไม้ที่สามต่อ
สู้เขาบ่เอาทิชชู่มาให้กูวะ
โอเคมันเบิด 50ไม้
บ่อยากบ่เอาทิชชู่ให้เอื้อยแหน่วะ
แบดเอื้อยเอื้อยอีหยัง จะขี่ลงของเด้
ดอกเขียวรุ่น
มันมีค่าอยู่ค่ะ
อากาศร้อนเลย อากาศดีมื้อนี้ เนาะเสี่ยว
กินแม่มันเปื่อยเลย
มีคนมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ข่อยว่าอยากเห็นหน้าเสี่ยวข่อย เรายังอายอยู่เรายังบ่พร้อม
ไผมาเว้ามันบ่ เนี่ยแบบนี้
ผู้ติดตามฮอด1,000คนก่อน เราจึงสิเปิดหน้าเสี่ยว ให้เบิ่ง
ของน้าบ่าวค่อยน่ะ ตั้ง2 เดือน5,000 ปลาย
ดีแล้ว ขึ้นภูขึ้นผาเขามักเบิ่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ข่อยแบบ สิพาข่อยไปขึ้นภูอยู่ไสเด้
บ่มีผู้อันนั้นอิหยังวะเฮ็ดเกี่ยวกับบ้านหางหั้นนะคนเบิ่ง2-3 แสนพู้น
แล้วของข่อยก็ขึ้นแล้วนี่ทุกคนนี่เด้อ ข่อยบ่ฮู้ว่าไหนทุกคน เมนูหลัก บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเขาเอิ้นหยังพี่น้อง
ไข่ลูก
บ่แม่น
ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
นะ
ส่วนหลายเขากินไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
แม่นบ่
กินแม่เลย
แต่เอิ้นไข่หยังไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
โอ้ โอ้ยสินกู ไหนวะสินกูปวด
ไปตัดออกเนาะอุบลของเจ้านะหรือว่าให้เรา
อุบล
โอ้สู
ลงเลย
สินกู
ตัดออกบ่แต่มันคานะของเจ้า
เบิ้งดิมันออก
อืม คือเป็นอันนี้วะ
บ่ลงหรอกเนาะตัวนั้นเนาะ
แซ่บ
บ่ เพราะว่า แบบอันตัดคลิปมาเฮ็ดแบบคลิปใหม่
สินกูปวดอีกแล้วนะกูสิได้ซื้อสินใหม่
ก็คือแบบอ้ายย่างมาว่าซี้แล้วก็มาขอสัมภาษณ์หน่อยเด้อ แล้วก็ค่อยสัมภาษณ์แต่ละคนมา
โน่ไม่เอาอย่ามาเด้อ
บ่
เออก็
นางเราบ่อยาก
ก็ถ่ายคลิป
เจ้าก็นั่งซื่อๆก็แบบก็หมายความว่า
แล้วก็บอกให้ไทยครับผม เอาไปเฮ็ดไปนี่บอกให้ลอกไปทางนั้นงาม
นี่ทุกคน
ก็คือเฮ็ดก็คือเจ้าย่างบ่ได้บ่หญ้าเขียวๆก็ย่างบ่
บ่รู้มันเต็มไทยไว้ท่าแล้วเฮ็ดแล้วนะ
มา
มันบ่เป็นลูกเอาบ่มากก็
บ่เป็นลูกบ่เอ้ากำลังสิ
บ่อยากได้ตัวเป็นลูกนะ
ได้ทุกคน
อยู่
มักลูก
บ่ฮู้ว่าทุกคนเคยกินบ่นี่ไข่ลูกอยู่ลาวเขาเอิ้นไข่ลูก
นี่คือไข่เป็ดป่ะ
ไข่ลูกคือ
ก็
ไข่ลูกไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
นี่คือไข่เป็ดเวียดนาม
ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์หน่อยเด้อทุกคนเด้ออันนี้เฮากินมาแต่น้อยเท่าใหญ่อันนี้ นี่ได้
อาปาก เต็มปากเต็มคำเลย
ข้อยกินบ่ได้อะ
กินได้ไหม
บ่ได้คือกัน
แฮะบ่กินบ่
กินก่อน
เอาคนละจอกเอาเด้
เปื่อยเลยเห็นบ่
กินก่อนยังกินอยู่นี่
ก็จะกินตัวนี้
นี่ทุกคน
กินตัวนี้ <laughs>
กินมันเบิดแล้วถอกกิน
ป่ะของแซ่บ
กินมันเบิดแล้วถอกกินกันเหรอ
ไปเฮ็ดไส
โอ้ยมีแต่ครีมมันก็บ่กินเลยเอ้ย
มันบ่ที่มันเปื่อยเป็นมัน
แซ่บ
อืม เอาไปอยากปานใด
ผู้ติดตามฮอด 1 ล้าน
อยากให้เว้าภาษาสาละวันบ่
บ่ในใดเอาก่อนมา
มัน
มันก็เป็นหัว
อันนี้ก็มันนี่
มันหยัง มันไข่ลูก
กินบ่ปะน้อย
มันแก้วแมวกัง
เบิ่งสภาพแขวนี่ทอดอันถามว่ากินบ่นะให้อุบลน่ะกิน
ยำได้ได้ ข้อยยัง
ข่อย ยำบ่ได้
เราวิ่ง
มันสิย่อยสิแน่แม่เอ้ย
แล้วไป วิ่งกล้องเราเลย
ย่อยแล้ว
สบายดี
สิสุยพู้
วันนี้เฮาสิ
อยากกินตัวที่มันเป็นลูก
บอกให้
มันบ่แซ่บ
มื้อใหม่มื้อบุญเข้มมื้อบุญ
ย่างไปแล้วก็ไปเปลี่ยนไป
ปีใหม่นะข้อยมื้อบ้านแก้งกอก
อยากได้ไข่ต้องมีลูก
มีแต่แบบนี้ถ้าเห็นแบบนี้
ข้อยมื้ออาสาพรและตัวนี้นะข้อยซื้อมานะมันแถมมากับไม้นำ
สั่งของ
เท่าใด
20,000 22,000เบิดทั้งไม้เบิดทั้งอันนี้
22,000
แม่น แล้วบัดนี้นะ
บ่แม่นดาวลุง เอาบ่
มื้อบุญปีใหม่ข้อยถือไปถ่ายบุญปีใหม่อยู่บ้านถือแบบไปถ่ายแบบไปหลินซุยไปหลินหยังหั้นนะ แล้วบัดนี้
อยากไปสุย
บังเอิญผัดว่า เพิ่นถ่ายคลิปแล้วแล้วลืมถอดไมค์เลยเหน็บไมค์ไว้ในคอกล้องหนาไว้แล้ว ปัดนำเขาโหดลงมาอยู่ในวันซุยนะถึงไมค์ตัวเอง ไปถ่ายคลิปกลับมาเพไมค์นะไปซื้อใหม่อีก 3,000 ตัวนี้ อ๋อแบบ
เออมันเสียสอง
เงินยังบ่ได้จาก YouTube จักกี่มันยังมาเสียเงินต่อโอ้ขอโทษไว้เลย
อ๋ออันนี้มันแหละ
บ่ระวังเองนะ ก็ขี่รถเลย
ว่าอัน เอา
ตั้งแต่เปิด YouTube มาได้เท่าไหร่แหละ
ได้100 เหรียญ
ว่าเราเปิด YouTube เราต้องลงทุนหยังก่อน
ได้ไหวเนาะ
เสียค่าหยังก่อน
บ่เสียค่าหยัง
เราอยากเปิดเอง
เปิดเองแต่คอแต่ยอดวิวได้
เปิดเองอยู่ได้บ่ได้เสียค่าหยังบ่
คนติดตามได้แม่น บ่ค่อยเปิดให้ก็ได้
มีถุงมา
อ๋อ ข้อยก็อยากเปิดอยู่ซะ เห็นมีกล้อง
เดี๋ยวนี้เด่นเฟซทางเฟซเขาก็ได้
มือเปื้อนแท้
ไปทิชชู่นะปะ
เงิน
บ่ฮู้หาบ่มีทิชชู่บ่
ข้อยอยากอันนั้น
อือ เอาทิชชู่
ข้อยอยากเฮ็ดคลิปหนัง
เอาทิชชู่นะ
อยากเฮ็ดหนังสัตว์
เอาใส่
เราอ่อนแล้วไป
ฮะ
อยากเฮ็ดหนังสั้น
หนังสั้นเนาะใช้งบหลายเลย เบิ่งคือว่าบ่เสียเงินล่ะ เราต้องเตรียมงาน
เอ้า
ข่อยเรี
น่ะยังมาจับอยู่
ยนจบมาสื่อสารมวลชนมันเฮ็ดเกี่ยวกับสื่อ วิดีโอสื่อโฆษณาวิทยุโทรภาพหนังสือพิมพ์ คือแบบ ตอนเจ้าขี่รถไปมาเจ้าเห็นป้ายโฆษณา ป้ายตรงซื้อห้องน้ำหยังไงมันต้องมีคนเฮ็ดแต่เจ้าต้องได้จ้างคนเฮ็ดถ้าเจ้าเฮ็ดเองบ่เป็น คือของข่อยเรียนมา ข่อยจะมักเฮ็ดสื่อ คือวิดีโอนี่ข่อยก็มักญ้อนว่าข่อยมันมักเป็นวิดีโอแล้วก็ มักเฮ็ดสื่อนั่นสื่อนี้ข่อยอยากเอาแบบไปถ่ายคลิปสารคดีก็ได้ สารคดีแบบไปสัมภาษณ์พวกที่เขาเลี้ยงปลาดุกบ่สัมภาษณ์เขาแบบคันมีบ่ก็เฮ็ดก็
อืม
ข่อยมักแนวนั้น ข่อยบ่อยากแสวงเป็นพนักงาน
โดย เอามาเสร็จให้นี่
อันนี้เสืออาศัยด้วยจังได้มาเห็นเขาหน่อย
ยังก็
บ่อยากเป็นพนักงานแล้วจึงได้มาเรียน
คือในเรือนข่อยก็มีคอมตั้งโต๊ะหน่วยหนึ่งโน้ตบุ๊กหน่วยหนึ่งแล้วก็มีไมค์ เอาไว้อัดเสียงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ยามอยากเฮ็ด ข่
มันไปแคม
อยอยากซื้อกล้องอันนั้นก็ได้
ป์ออก แม่นแล้วเนาะไปแคมป์
กล้องที่มันเป็นกล้องดำๆถ่ายรูปกล้อง Canon
บ่หมดกินแล้ว
Nikon น่ะอยากซื้อตัว
ไหนแล้วแม่นน่ะ
บ่หมดว่ะ
ซื้อมาถ่ายรูปอันนั้นโดยเฉพาะตัวนี้นะมันพกพาง่ายเพราะว่าเราถ่ายคลิป
ทั้งที่บ่ได้กินหยังมาเลยเด้ รู้สึกมันบ่ได้
คันถ่ายคลิปแล้วถือกล้องใหญ่ตัวนั้นแล้วมันสิหนักตัวนี้แล้วมันน้อยมันสิเบาตัวนี้
ถ้าบ่นานเบิ่ง กินไปกินมาสิหมดเอง
อยู่ห่างกันเป็นนั่นเนาะ
แม่กล้องมันสิกันสั่นไว้ในโตเห็นบ่
ละลาย
เฮาตีไงมันก็สิบ่อันนั้นนำเฮามันสิแบบมันสิกันสั่น
โดย
จุดร้ายบางคนเขาก็เอาหน่วยโทรศัพท์
ฮะ เฮ็ด บางคนอยู่ บ่แม่นว่าเฮาเว้าอันนั้นเด้อบางคนเขาพื้นฐานเขายังบ่มีหลายเขาก็เฮ็ดในโทรศัพท์แต่มื้อนี้เราสิไป หาหน่อไม้เราสิไปขุดมันเราสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราสิไปหว่านแหหยังเขาถ่ายลงแล้วบัดนี้
มาตัดต่อหรอ
คนฝั่งนั้นหรือว่าคนแถวใดก็อย่าคนเขามักเบิ่งแบบนั้นแบบวิถีชีวิตชาวบ้าน ถ้าเขามักเบิ่งแล้ว ก็ยอดวิวเขาก็ได้เขาเปิดสร้างรายได้ได้เขาก็อาจสิได้เงินเขาจึงค่อยๆพัฒนาไปซื้อกล้อง GoPro ตัวเป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆอะกล้องดำๆน้อยๆอะ
ไปแถวดอยเด้
มีหลายๆคนเขาเฮ็ด คือข่อยนี่ข่อยท้อได้
ตักเองบริการเองจ่ายก็จ่ายให้กินแล้ว
อุปกรณ์ข่อยครบ
บ่เกี่ยว
คือข่อยท้อแบบเห็น
จ่ายตัวนี้
คือบางมื้อข่อยไปถ่ายคลิปถ่ายเบิดมื้อมาหลายๆคลิปมาอัปลงยอดวิวบ่ฮอด100โอ้ท้อจักมื้อใดเด้
ปรุงได้บ่หน่อยเอ้ย
จักมื้อใดเด้สิแบบ
ต้มโอสถนะ อาจารย์ปทุมวัน
กูก็ตกคือกับกูมั่ว กูหันภาคสองกูคือคันเขาพักกูก็สิบ่ได้ไปไส
อิหยังโอโชโตก
เอ้าอาจารย์ปทุมวันเด้
บอกกูสองข้อสามข้อถ่ายมาก็บ่เบิด
มึงหันมาขอกูกูบ่ได้ยังมาขอ
อ้าวอาจารย์บอกบ่
มาขอหยังกูบ่ได้ได้
เขาใส่ลงบ่ ฮะ
บ่มีคนบอกกันเลยบ่ได้ มีแต่ภาษาอังกฤษมาเลย
เอาของมันนั่น
โอเคนะทุกคนหลังจากที่เรากินเบิดแล้วเรา
เบิ่งนี่สู
จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะเราจะถ่าย
หับแล้วก็เว้าได้ไหม
บรรยากาศ
หับรถ
ออกไปเลยว่าบรรยากาศ
ฮัลโหลมีหยังเนาะ
ตอนกลางคืนเป็นแนวใด เราสิถ่ายออกไปเลย บรรยากาศตอนกลางคืนนี่ ให้เบิ่งเลย บรรยากาศตอนกลางคืน แหม ค่ำแล้วทุกคนคนกำลังออกมาหลายๆ โอเคทุกคนขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันไปนะ